ลดทุกคันต้อนรับปีใหม่สูงสุด ห้าหมื่น บาท วันนี้มาจะเจอกับน้องแอ๋มอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอ๋มจะพาไปชมในส่วนของศูนย์รวมโฟวินมากกว่า ยี่สิบ คันกันเลยทีเดียวนะคะ เราขนเข้ามานะคะ พร้อมกับราคาพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ เรามีตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง กันเลยทีเดียวนะคะ เรามีมาให้เลือกชมมากกว่า ยี่สิบ คัน แล้วที่สำคัญลดสูงสุดกันไปเลย ห้าหมื่น บาท เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ บอกเลยว่าเรามีให้เลือกกันทุกยี่ห้อกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Toyota Mitsubishi หรือจะเป็น Isuzu นั่นเองนะคะ รักยี่ห้อไหนนะคะ มาเลือกจับจองกับเราได้เลยนะคะ ทุกคันนะคะ เราแต่งออฟโรดมาให้ทุกคัน ที่สำคัญนะคะ ไมล์เริ่มต้นแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้น โอ้โห ไมล์น้อยใช้งานน้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวมาชมคันแรกกันเลยนะคะ คันแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Toyota Revo นะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะคะ ใครที่ชอบในส่วนของสีนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นสีที่แบบยอดนิยมมากๆนะคะ ทุกคนก็แบบหาเพราะว่าเข้าสวนลงสวนนะคะ ไม่เลอะแน่นอนสำหรับสีนี้นะคะอ่ะคันนี้นะคะเราก็แต่งออฟโรดมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อลายลูกโม่นะคะ อันนี้เป็นล้อใหม่แม็กใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ บันไดข้างนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของกันชนแบบลากจูงนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเราแต่งมาให้ทุกคันกันเลยทีเดียวค่ะอ่ะไปชมในส่วนของคันต่อไปกันบ้างนะคะ คันต่อไปใครที่เป็นขวัญใจ Mitsubishi Triton นะคะ คันนี้เรามีเข้ามาแล้วนะคะ คันนี้นะคะสวยงามมากๆเป็นปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะคะ สีขาวตัวนี้นะคะ ใครที่อยากได้สีขาวก็มาจัดกับเราได้เลยนะคะ มาพร้อมราคาพิเศษ คันนี้ไมล์น้อยด้วยนะคะอ่ะไปชมคันต่อไปกันเลย ใครเป็นขวัญใจ Isuzu กันบ้าง คันนี้ไฮไลท์เพราะสวยมากๆ นอกจากแต่งลายลูกโม่มาให้แล้ว บันไดข้างแล้วกันชนแบบลากจูงแล้ว คันนี้นะคะเราใส่ในส่วนของซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยนะคะ แต่งมาแบบสวยงามพร้อมวิ่งงาน พร้อมบรรทุกพร้อมลุยกันเลยทีเดียวค่ะ มาดู Isuzu คันต่อไปนะคะ คันนี้บอกเลยว่าไฮไลท์มากนะคะ เพราะราคาแค่ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ ราคา สี่แสนกว่าบาท ปี สองพันสิบเก้า แต่งสวยมากนะคะ มาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะได้ในส่วนของแม็กตัวนี้นะคะ เป็นเป็นยางใหม่ด้วยนะคะ นี่เป็นยางแม็กซีดนะคะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็บันไดทางขึ้นนะคะ ก็แต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาก็เบามากๆ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ราคา สี่แสน กว่านะคะ จัดไปเลยฟรีดาวน์ได้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะอ่ะถัดไปคันต่อไปกันบ้างนะคะ ใครที่เป็นขวัญใจรีโวนะคะ อยากจะได้สีบรอนซ์เงิน คันนี้เป็นสีบรอนซ์ใหม่เป็นสีบรอนซ์เมทัลลิกนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ก็จะแต่งมาให้ครบครันเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นล้อลายลูกโม่นะคะ ซุ้มล้อนะคะ บันไดทางขึ้นหรือว่าจะเป็นด้านหลังก็กันชนแบบลากจูงนะคะ ไว้พร้อมรองรับลูกค้านะคะอ่ะราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนิดๆเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ใครที่แบบอยากได้ปีใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ มาจัดคันนี้ได้เลยจ้า อ่ะไปชมรีโวสีบรอนซ์กันบ้างนะคะ คันนี้เป็นหน้าหมูป่านะคะ เป็นตัวใหม่ปีใหม่กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะได้หน้าหมูป่านะคะ คันนี้ก็จัดของแต่งมาให้รอบคันเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าของแต่งเราแต่งมามูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาททุกคันนะคะ อันนี้ที่เห็นอยู่นะคะเป็น สิบ คันตรงนี้นะคะ เรายังมีสต็อกอีกเป็น สิบ คันนะคะ ใครที่อยากจะได้โฟวินนะคะ บอกเลยว่าปีใหม่นี้นะคะ เราเริ่มต้นสิ่งดีๆนะคะ บอกเลยว่าลดกันไปเลยค่ะ สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทนะคะ มาจับจองกับเราได้เลยค่ะ ฟรีดาวน์ทุกคัน ผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพัน นิดๆเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจโฟวินของเรานะคะ วันนี้นะคะเราลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท พร้อมของแต่งอีก ห้าหมื่น บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะคะ เพียงแค่แคปหน้าจอนะคะ บอกว่ามาจากน้องแอมนะคะ ก็จะได้ส่วนลดเพิ่มเติมทันทีค่ะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมค่ะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษอีกมากมาย